สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาชมกล้วยหอมเขียวนะคะ ข้างบ้านค่ะ เกิดรอบนี้นะคะ เกิดเยอะมากเลยนะคะ รอบนี้ได้สองเครือใหญ่ๆเลยค่ะ กลัวต้นรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ เอาเชือกตรึงรัดไว้นะคะ กับตัวบ้านค่ะ ส่วนหน่อนะคะ ถ้าเกิดขึ้นมานะคะ ส่วนมากเพื่อนบ้านก็จะมาขอนะคะ เราก็แบ่งปันกันไปนะคะ ปลูกไว้เยอะๆนะคะ จะได้ลูกจะได้ดกๆค่ะ ต้นเบี้ยมะละกอนะคะ ตำเสร็จนะคะ ก็เอาเมล็ดมาหว่านนะคะ หว่านก็เกิดเป็นเบี้ยมะละกอเล็กๆ ถังขาวๆนะคะ เป็นถังใส่ขยะเปียกนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ